สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่สามสิบธันวาคม ให้ชุดสามตัว สอง สาม หนึ่ง ชุดสองตัว สอง สาม สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ในงวดวันที่สิบหกธันวาคม เลขชุดสองตัว ห้าสาม เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน สามห้า อาจารย์เสือน้อย งวดวันที่สามสิบธันวาคม ให้เลขเด่นบน เก้า ชุดสามตัว หกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าห้า ชุดสองตัว เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก ล่างให้เด่นห้า สี่ตัวมาสองตัว สาม เก้า เจ็ด ห้า ในงวดวันที่สิบหกธันวาคม เลขเด่นสาม เข้าหลักหน่วยล่างหลักสิบบน อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่สามสิบธันวาคม ให้เลขเด่นบน สี่ สอง ชุดสองตัว สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด สองแปด ชุดสามตัว ห้าสี่เจ็ด เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสี่แปด ล่างให้เด่นแปดกับเจ็ด ชุดสองตัวล่าง สามแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ